คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตของคุณกำลังวนลูปเดิมๆซ้ำๆอยู่ทุกวัน คุณตื่นตอนเช้า คุณไปทำงาน เลิกงานคุณกลับบ้าน นอนพักผ่อน ตื่นเช้าเพื่อไปทำงาน เลิกงานกลับบ้าน คุณทำงานหนัก แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายสักที คุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่ไหม หรือว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ ชีวิตของคุณอาจจะเหมือนมีกำแพงบางอย่าง มันกีดขวางคุณ มันเหมือนกับว่าคุณถูกล็อกเอาไว้ ให้คุณต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าคุณไม่เคยถามตัวเองเลย เคยชินกับการใช้ชีวิตแบบนั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ นั่นคือการชินกับอะไรบางอย่าง เพราะคุณจะไม่รู้สึกอะไรกับมันเลย แล้วคุณก็จะปล่อยมันไป ตามแบบที่คุณรู้สึกเคยชินค่ะ ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคุณคนเดียวหรอกนะคะ คนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ก็ติดอยู่ในกรอบ กรอบที่พวกเขาได้สร้างมันขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นกรอบของความกลัว กรอบของความเคยชิน กรอบของความคิดลบ และกรอบของสังคมที่คอยบอกว่า เธอทำไม่ได้หรอก ใช้ชีวิตแบบเดิมๆดีแล้ว สบายอยู่แล้ว ปลอดภัยดีแล้ว คุณรู้ไหมว่า คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักกีฬา ศิลปิน หรือผู้นำในวงการต่างๆ พวกเขามีวิธีปลดล็อกตัวเอง และเขาก็ก้าวขึ้นไปอีกระดับได้อย่างรวดเร็วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการถอดรหัสกลไกลการปลดล็อกตัวเอง ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัด เปลี่ยนชีวิตของคุณแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว เพราะมันนานแค่ไหนแล้วล่ะคะ ที่คุณติดอยู่กับชีวิตเดิมๆ ข้อที่ 1 คุณต้องลองทำลายขีดจำกัดทางความคิดของตัวเองก่อนเลยอันดับแรก ศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของคุณไม่ใช่คนอื่นนะคะ แต่มันเป็นความเชื่อของตัวคุณเอง ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองด้วยค่ะ หลายคนชอบตอกย้ำซ้ำๆกับตัวเองว่า ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ จะให้ไปทำงานอะไรที่มากมายไปกว่านี้ฉันก็คงทำไม่ได้หรอก ฉันไม่ฉลาดมากพอ ฉันไม่ได้เก่งเหมือนคนนั้น ฉันไม่ได้มีเวลา ฉันไม่มีต้นทุนแบบคนอื่น ฉันไม่ได้มีโอกาสเหมือนคนที่เขาเกิดมาบนกองเงินกองทองที่พ่อแม่มีทุนให้ แต่คุณรู้ไหมคะ คนที่เคยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในชีวิต บางคนเขาเคยล้มละลาย บางคนเขาเคยติดหนี้ บางคนถูกดูถูกว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ